สวัสดีครับก็พบกับผมจอร์จหวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยนะครับคู่ไหนที่ว่าดีคู่ไหนที่ว่าเด็ดเนี่ยมีอยู่ในบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้แน่นอนนะครับสำหรับสรุปผลบอลหน้าช่องเมื่อวานนะครับตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยมีเตะจบกันไปแค่3คู่ผมก็เหมารับประทานเต็มกันไปทั้ง3คู่เลยนะครับเรียกได้ว่าคมจัดนะครับเตะจบหมด8คู่ผมก็คิดว่าจะเป็นไปตามที่คาดการไว้ในบทวิเคราะห์เมื่อวานนะครับก็ถือว่าเปิดหัวคู่ดึกมาได้แบบคมไม่มีลมผสมเลยนะครับแล้ววันนี้จอร์จก็คัดมาเฉิดฉายให้ได้ดูกันอีก8คู่นะครับมี1คู่เป็นคู่กิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกเช่นเคยนะครับเพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่กิจกรรมเข้ามาคนที่ตอบถูกเนี่ยก็แคปคำตอบของท่านแล้วก็ส่งมาในช่องทางที่ผมได้ปักหมุดเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับทำถูกต้องถูกกติกาทุกอย่างเนี่ยก็รับรองเลยนะครับว่าซื้อฟุตบอลสวยๆแบบนี้เนี่ยจะส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านแน่นอนนะครับและก่อนจะไปรับชมบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในแต่ละวันให้ด้วยนะครับคนที่กดให้กันแล้วเนี่ยผมก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับไปวันนี้จะหวานหรือขมไปชมกันเลยนะครับ มาเปิดกันในคู่แรกกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรีซสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่กิจกรรมประจำวันนี้ของเรานะครับก็เพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามานะครับตอบถูกเนี่ยก็ไปติดต่อรับของรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆเหมือนที่ขึ้นให้ดูบนหน้าจอเลยนะครับทายมาก่อนที่คู่นี้จะลงเตะกันด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยจะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับก็เป็นเกมในกรุ๊ป C ของทั้งคู่นะครับกรีซเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับเดนมาร์กไป0-3เราก็มาดูสถานการณ์ในตารางคะแนนกรุ๊ป C ของทั้งคู่ตอนนี้นะครับเจ้าบ้านเดนมาร์กเนี่ยแข่งไป3เกมเก็บชัยชนะได้2เกมนะครับเสมอ1ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับลูกได้เสียเนี่ยยิง9เสีย0นะครับตอนนี้ฟอร์มเกมรุกเกมรับเนี่ยโหดจัด3นัดเก็บได้7แต้มตอนนี้ก็เป็นอันดับ1ในตารางคะแนนกรุ๊ปนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนกรีซเนี่ยแข่งไป3เกมชนะมา1แพ้2นะครับลูกได้เสียเนี่ยยิงได้6ลูกนะครับและเกมรับเสียไป7ประตู3นัดมี3แต้มตอนนี้ก็เป็นอันดับ3ในตารางคะแนนกรุ๊ปนะครับในเกมนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเดนมาร์กเนี่ยต้องการ3แต้มเพื่อการันตีแชมป์กลุ่มนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนกรีซเนี่ยเกมนี้ก็ต้องการ3แต้มมากๆเหมือนกันนะครับและเกมต่อๆไปก็แพ้ไม่ได้แล้วด้วยนะครับขยับมาดูฟอร์มใน5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเดนมาร์กเนี่ยแข่งไป5นัดเก็บชัยชนะมาได้4เกมเสมอ1ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยจะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฟอร์มติดปีกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับส่วน5นัดหลังสุดที่กรีซเพิ่งจะลงเตะไปนะครับ5นัดในเก็บชัยชนะมาได้3เกมแพ้2กรีซเนี่ยก่อนหน้านี้ฟอร์มดีมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะมีสะดุดแผ่วๆไปบ้างนะครับเพราะว่ามาเจอกับคู่แข่งที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับที่ลงเล่นในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมี3เกมนะครับก็เป็นเกมในนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับสกอตแลนด์มา 3-1 ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแพ้กับเดนมาร์กมาแล้วด้วยนะครับ 0-3 และเกมนึงเนี่ยก็ยังถือว่ารักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีมากนะครับก็เจอกับทีมอย่างเบลารุสเนี่ยก็ชนะมาได้5-1 มาดูกันที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมตอนนี้นะครับเจ้าบ้านเดนมาร์กเนี่ยจะมาในแผน 3-4-2-1 ของแบรนด์ไลเมอร์ ถ้าจัดชุดหลักลงแบบนี้เนี่ยเกมนี้ยังไงก็ต้องหวัง3แต้มการันตีแชมป์กลุ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลเซนเตอร์3คนมีเวสเตอร์การ์ดอันเดอร์สันแล้วก็คิตเตนเซนนะครับกองกลาง4คนมาในระบบวิงแบ็กนะครับแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นแพทริกดอกูฝั่งขวาจะเป็นไอซักเซนและกองกลาง2คนเนี่ยก็จะเป็นฮาจูมันจับคู่กับอีลิกเซนนะครับ ส่วนแนวรุก 3 คนนะครับก็จะมีดัมสกัดยืนคู่กับโฟโฮในบทบาทตัวรุกนะครับและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นลัดมุดฮอยลุนที่ฟอร์มกำลังพีคทั้งในสโมสรและทีมชาตินะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของเดนมาร์กเนี่ยไม่มีรายงานเข้ามานะครับก็จะฟิตสมบูรณ์พร้อมสำหรับเกมนี้ 100% นะครับเราก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกรีกกันบ้างนะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ของอีวานโจวานโนวิช ก็เป็นชุดใหญ่หวัง 3 แต้มเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นโซลาคิดนะครับแบ็คฝั่งซ้ายเป็นคอตตาซิมิคาสฝั่งขวาเป็นวาเกียนิดิสเซนเตอร์ 2 คนก็จะเป็นมาร์โลปานอสจับคู่กับคูเลลาคิดกองกลางก็จะเป็นเซฟิลิสจับคู่กับคูเบลิสและแผงแนวรุก 4 คนนะครับปีกฝั่งซ้ายก็จะเป็นทีโซลิสฝั่งขวาเป็นมาซูลัสกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นบาคาเซตัสและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นพาบลีดิสนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของกรีกเนี่ยมีรายงานเข้ามา 1 คนนะครับก็จะเป็นกองหลังอย่างเลซอสนะครับที่บาดเจ็บในเกมนัดนี้นะครับ ก็จัดผู้เล่นชุดเต็มมาด้วยกันทั้งคู่นะครับเกมนี้เนี่ยเป้าหมายก็คือ 3 แต้มทั้งคู่เลยนะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่เดนมาร์กเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ที่เปิดบ้านเล่นในรอบคัดเลือกโซนยุโรปกรุ๊ป C เนี่ยมีแค่นัดเดียวนะครับก็เป็นเกมที่เสมอกับสกอตแลนด์มา 0-0 ในนัดล่าสุดนะครับส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มดีมากนะครับมีพลิกล็อกชนะโปรตุเกสมาได้ด้วยนะครับ1-0 ผมว่าฟอร์มของเดนมาร์กตอนนี้เนี่ยเป็นฟอร์มของจริงนะครับเพราะว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของเขาเนี่ยมาแล้วนะครับนั่นก็คือการจบสกอร์ของรัฐมุดฮอยลุนที่ไว้ใจได้นะครับส่วนฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดที่กรีกออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมแพ้ 1 ที่ออกไปเยือนเกมกับกรุ๊ป C เนี่ยมีแค่นัดเดียวนะครับก็เป็นเกมกับสกอตแลนด์ที่แพ้มาในนัดล่าสุดนะครับก็แพ้ไป3-1 ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มโคตรดีเลยนะครับทีมไหนที่ว่ากำลังมาแรงๆเนี่ยเจอกรีกตอนนั้นเนี่ยหยุดหมดนะครับดูจากฟอร์มของทั้งคู่ในตอนนี้แล้วนะครับเกมนี้เนี่ยมันก็น่าดูมากๆนะครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันมากๆในฟุตบอลรอบคัดเลือกโซนยุโรปในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเดนมาร์กจำเป็นต้องชนะมากกว่า 1 ประตูสถานการณ์ของทั้งคู่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับทางฝั่งเดนมาร์กเนี่ยจำเป็นต้องการ 3 แต้มนะครับเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มส่วนทางฝั่งทีมเยือนกรีกเนี่ยก็แพ้ไม่ได้แล้วด้วยนะครับและก็ต้องการ 3 แต้มในนัดนี้มากๆแต่ว่าโจทย์มันเปิดมาแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับผมก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเดนมาร์กว่าจะชนะไปที่1-0หรืออาจจะชนะไปได้ที่2-0ไปตามจอร์จมาเจ้าบ้านเดนมาร์กหวานเจี๊ยบ ต่อมาในคู่ที่ 2 กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟินแลนด์ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่ม Head to Head ของทั้งคู่ในช่วงนี้เนี่ยก็เจอกันมาแค่เกมเดียวนะครับก็เป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยชนะมาได้ 0-2 นะครับมาดูสถานการณ์ในตารางคะแนนกรุ๊ป G ของทั้งคู่ตอนนี้นะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยแข่งไป 5 นัดเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับลูกได้เสียก็ยิงกระจายเลยนะครับยิง 18 เสีย 3 5 นัดเก็บได้ 13 แต้มตอนนี้ก็เป็นอันดับ 1 ในตารางคะแนนกรุ๊ปอยู่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟินแลนด์นะครับแข่งไป 6 นัดชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 ลูกได้เสียเนี่ยยิงไป 8 ลูกนะครับและเกมรับเสียไป 9 ประตู 6 นัดมี 10 แต้มตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนนกรุ๊ป G นะครับในเกมนัดนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์จำเป็นต้องมีแต้มกลับไปนะครับอาจจะ 1 หรือ 3 แต้มก็พอยิ้มออกแล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟินแลนด์เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับ 3 แต้มในเกมนัดนี้นะครับถ้าในกรณีที่ได้ 1 แต้มกลับไปเนี่ยก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับต้องไปลุ้นโปแลนด์เอานะครับแต่ว่าถ้าเกิดพลาดในเกมนัดนี้เนี่ยก็ตัดสินอนาคตของตัวเองในฟุตบอลโลกปีนี้ได้เลยนะครับ มาดูฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยแข่งไป 5 นัดหลังสุดนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยฟอร์มของเนเธอร์แลนด์เนี่ยดูดีจริงๆนะครับในนัดไหนที่ต้องการประตูหรือว่าอยากได้แต้มเนี่ยก็ทำได้ตลอดนะครับแต่ถ้าเกมไหนเนี่ยอยากลองแผนก็ต้องปล่อยให้เขาลองไปนะครับอาจจะชนะมาได้แบบหืดจับหรือว่าจะมีเสียวๆกันไปบ้างนะครับส่วนฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของฟินแลนด์นะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมแพ้ 3 ที่ลงเตะในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมี 4 เกมนะครับก็เป็นเกมในนัดล่าสุดกับลิทัวเนียนะครับชนะมาได้ 2-1 แพ้กับโปแลนด์มา 3-1 ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเปิดบ้านชนะโปแลนด์มาได้นะครับ2-1 และอีกเกมหนึ่งเนี่ยก็แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไปนะครับ0-2 ฟอร์มนี้ของฟินแลนด์เนี่ยผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องมาเจอกับของจริงอย่างเนเธอร์แลนด์ผมก็มองว่าเนเธอร์แลนด์ในนัดนี้เนี่ยน่าจะจับทางฟินแลนด์ได้ 100% แล้วนะครับเราก็มาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์จะมาในแผน 4-3-3 ของโรนัลด์คูมัน line up เนี่ยก็จะเป็น line up ชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับเกมนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะมองไปที่ 3 แต้มเท่านั้นนะครับก็อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับก็จะขาดไปแค่ควินเตนทิมเบอร์คนเดียวนะครับที่บาดเจ็บในเกมนัดนี้ส่วนทางฝั่งฟินแลนด์เนี่ยจะมาในแผน 5-3-2 ของยาคอบฟิตนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา 1 คนเป็นโทนี่แมตติแนนนะครับกองหลังที่บาดเจ็บอยู่นะครับผู้เล่น 11 ตัวจริงที่คาดเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงในนัดก่อนนะครับหน้าคู่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นคาวแมนจับคู่กับโบจานปาโลนะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่เนเธอร์แลนด์เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครก็จริงนะครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยแต่ก็หนักไปทางเสมอนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดที่ฟินแลนด์เล่นเป็นเกมเยือนนะครับ 5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 นะครับที่ออกไปเยือนในเกมกับกรุ๊ป G เนี่ยมีแค่นัดเดียวนะครับก็เป็นเกมที่แพ้กับโปแลนด์ไป 3-1 นะครับแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์จำเป็นต้องชนะมากกว่า 2 ประตูจากสถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมเนี่ยมีโอกาสได้ไปต่อในรอบต่อไปนะครับในเกมนัดนี้เนี่ยผมมองว่าจะมีโอกาสที่จะยิงกันเยอะนะครับแต่ทางฝั่งฟินแลนด์เนี่ยก็คงจะต้านทางขุมกำลังของเนเธอร์แลนด์ไว้ไม่ไหวนะครับสำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์ว่าจะชนะไปได้ที่4-1 ตามจอร์จมานะครับจัดไปอัศวินสีส้มหวานเจี๊ยบ ต่อมาในคู่ที่ 3 กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นสกอตแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลารุสทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่ม Head to Head ของทั้งคู่ในนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมในกรุ๊ป C ของทั้งคู่นะครับก็เกิดขึ้นในบ้านของเบลารุสเนี่ยสกอตแลนด์ชนะไปได้0-2นะครับมาดูสถานการณ์ในตารางคะแนนกรุ๊ป C ของทั้งคู่ตอนนี้นะครับเจ้าบ้านสกอตแลนด์เนี่ยแข่งไป 3 นัดชนะมา2นะครับเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับลูกได้เสียเนี่ยยิงได้ 5 เสียประตู1นะครับ3นัดก็เก็บได้ 7 แต้มนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับ 2 ของตารางคะแนนกรุ๊ป C ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบลารุสเนี่ยแข่งไป 3 นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปทั้ง 3 เกมรวดเลยนะครับลูกได้เสียเนี่ยเสียประตูไป 13 ลูกนะครับและเกมรุกเนี่ยก็ยิงรวมกันได้แค่ 1 ลูกเท่านั้นนะครับ3นัดยังเก็บแต้มไม่ได้เลยนะครับก็เป็นบ๊วยในตารางคะแนนกรุ๊ปอยู่ในตอนนี้นะครับในเกมนัดนี้ของทั้งคู่นะครับทั้งฝั่งเจ้าบ้านสกอตแลนด์เนี่ยต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากนะครับเพื่อการันตีว่าจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบลารุสเนี่ยก็หมดหวังไปแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าจะไม่เอาอะไรแล้วด้วยนะครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้ มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ5นัดหลังสุดที่สกอตแลนด์เพิ่งลงเตะไปเนี่ย5นัดเก็บชัยชนะมาได้3เกมเสมอ1แพ้1นะครับฟอร์มเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีมากนะครับและในช่วงล่าสุดเนี่ยก็ยิ่งดูดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับส่วน5นัดหลังสุดที่เบลารุสเพิ่งจะลงเตะไปนะครับ5นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้แค่นัดเดียวนะครับและอีก4เกมที่เหลือเนี่ยก็แพ้มารวดเลยนะครับที่ชนะมาได้เกมนึงเนี่ยก็เป็นเกมในนัดกระชับมิตรกับคาซัคสถานนะครับก็เปิดบ้านชนะไปได้4-1ก็เป็นเกมเดียวที่ดูดีในนัดกระชับมิตรนะครับแต่ว่าฟอร์มในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับก็ต้องกลับบ้านไปนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านสกอตแลนด์จะมาในแผน 4-3-3 ก็อยู่กันครบหมดนะครับและเกมนี้เนี่ยก็จัดผู้เล่น11ตัวจริงชุดใหญ่ลงมาเลยนะครับกองหน้า3คนวันนี้นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นดีเกตฝั่งขวาเป็นเบนดกและส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นเชียร์ดำนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้งฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีรายงานเข้ามาคนหนึ่งนะครับก็เป็นแบ็คขวาอย่างอารอนฮิกกี้นะครับก็ต้องขยับคีแลนเทียนี่เนี่ยมาเล่นเป็นแบ็คขวาแทนนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยจะมาในแผน 4-4-2 นะครับหน้าคู่วันนี้ก็จะเป็นมิวนิเชนสกี้จับคู่กับบาคอฟสกี้ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยไม่มีรายงานเข้ามานะครับก็จะฟิตสมบูรณ์พร้อมสำหรับเกมนี้ 100% นะครับทางฝั่งเบลารุสจากสถิติและปัจจัยหลายๆอย่างของทางฝั่งสกอตแลนด์เนี่ยดูดีกว่าทางฝั่งเบลารุสแบบ 100% นะครับเกมนี้เนี่ยผมว่ามันต้องไปวัดกันที่โจทย์นะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งสกอตแลนด์จำเป็นต้องชนะมากกว่า2ประตูในเกมนัดนี้เนี่ยสกอตแลนด์ต้องการ3แต้มเพื่อการันตีเข้ารอบนะครับแต่ว่าจะให้เข้ารอบแบบสวยกว่านั้นเนี่ยต้องไปลุ้นให้เดนมาร์กแพ้ด้วยนะครับเพื่อการันตีเข้ารอบที่1ตามสถานการณ์ที่ผมได้บอกไปนะครับยังไงสกอตแลนด์เกมนี้เนี่ยก็เอาจริง 100% นะครับส่วนทางฝั่งเบลารุสไม่ได้หวังอะไรแล้วนะครับก็คงจะต้องเสีย3แต้มให้กับทางฝั่งเจ้าบ้านสกอตแลนด์ไปตามระเบียบนะครับสำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านสกอตแลนด์จะโหมบุกอย่างหนักนะครับและจะชนะไปได้ที่3-0ตามจอร์จมานะครับเจ้าบ้านสกอตแลนด์หวานเจี๊ยบ ต่อมาคู่ที่ 4 กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นหมู่เกาะแฟโรพบกับเช็กนะครับทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่ม Head to Head ของทั้งคู่พบกันมา 4 ครั้งนะครับก็เป็นเช็คนะครับ one way อยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับชนะไปได้ทั้ง 4 ครั้งรวด ก็มาดูกันที่สถานการณ์ของทั้งคู่ในกลุ่ม L นะครับเจ้าบ้านหมู่เกาะแฟโรเนี่ยแข่งไป 6 นัดนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 3 นะครับลูกได้เสียในยิงคู่แข่งได้ 8 ลูกและเกมรับเสียไป 5 ประตู 6 นัดเก็บได้ 9 แต้มตอนนี้อยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนนกลุ่ม L นะครับส่วนทางฝั่งเช็คทีมเยือนนะครับแข่งไป 6 นัดเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับลูกได้เสียในยิงคู่แข่งรวมกันได้ 11 ลูกและเกมรับเสียไป 6 ประตูนะครับ6 นัดเก็บได้ 13 แต้มตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ 2 ของตารางคะแนนกลุ่ม L นะครับก็มีโอกาสเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่นะครับในเกมนัดนี้แล้วก็นัดหน้าของหมู่เกาะแฟโรเนี่ยจำเป็นต้องชนะนะครับแล้วก็ไปลุ้นให้เช็คแพ้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเช็คนะครับถ้าได้ 3 แต้มเกมนี้ไปก็การันตีเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับหมู่เกาะแฟโรใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 2 นะครับและฟอร์มในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยดูดีมากด้วยนะครับที่ลงเตะในเกมกับกลุ่มนี้เนี่ยมี 4 เกมนะครับก็เป็นเกมในนัดล่าสุดนะครับชนะมอนเตเนโกรมาได้ 4-0 นะครับมีชนะยิบรอลตามาได้ 0-1 แพ้กับโครเอเชียมา 0-1 นะครับและอีกเกมหนึ่งก็เปิดบ้านชนะยิบรอลตามาได้2-1ฟอร์มของหมู่เกาะแฟโรก็ค่อนข้างเป็นม้ามืดในกลุ่มนี้นะครับใจผมเนี่ยไปอยู่ทางฝั่งหมู่เกาะแฟโรจัดเลยนะครับในตอนนี้ส่วนฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนเช็คนะครับ5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 ที่ลงเตะในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมี 4 เกมนะครับก็เป็นเกมในนัดล่าสุดนะครับเสมอกับโครเอเชียมา 0-0 ชนะมอนเตเนโกรมาได้ 0-2 ไปเยือนโครเอเชียมานะครับก็แพ้มา5-1นะครับส่วนอีกเกมนึงเนี่ยก็ชนะมอนเตเนโกรในบ้านมาได้นะครับ2-0เช็คสายเลือดใหม่ปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มโหดกว่านี้อีกนะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีแผ่วๆไปบ้างนะครับ เราก็มาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งหมู่เกาะแฟโรจะมาในแผน 3-4-3 กองหน้า3คนนะครับฝั่งซ้ายเป็นโซเลนเซนฝั่งขวาเป็นเฟเดริกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโอเซนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยไม่มีรายงานเข้ามานะครับหมู่เกาะแฟโรก็ฟิตสำหรับเกมนี้ 100% นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเช็คจะมาในแผน 4-2-3-1 แนวรุก4คนปีกฝั่งซ้ายเป็นคูเซตฝั่งขวาเป็นโพเวิร์ดกองกลางตัวรุก1คนเป็นซ็อกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโชลี่นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยไม่มีรายงานเข้ามานะครับทั้งคู่ก็จะเจอกันแบบสมบูรณ์ 100% ด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาดู 5 นัดหลังสุดที่หมู่เกาะแฟโรเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 ที่เปิดบ้านเล่นในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมี 3 เกมนะครับก็เป็นเกมนัดล่าสุดกับมอนเตเนโกรเนี่ยชนะมาได้ 4-0 เกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็แพ้กับโครเอเชียมา 0-1 แล้วก็ชนะยิบรอลตามาได้นะครับ2-1 ส่วนฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดที่เช็คออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 ฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยพอๆกันเลยนะครับ ที่ออกไปเยือนในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมี 3 เกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะมอนเตเนโกรมาได้ 0-2 เกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็แพ้โครเอเชียมา 5-1 และเกมหนึ่งก็เป็นเกมที่ชนะยิบรอลตามาได้นะครับ0-4 เราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาทางฝั่งเช็คจำเป็นต้องชนะ 2 ประตู ทั้งคู่เนี่ยต่างต้องการ 3 แต้มในนัดนี้นะครับแต่ว่าโจทย์ที่มันเปิดมาทางฝั่งเช็คแบบนี้เนี่ยผมมองว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะเป็นเกมที่รัดกุมกันทั้งคู่นะครับจากโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยผมก็มองว่าหมู่เกาะแฟโรจะสู้ไหวนะครับถึงแพ้ก็แพ้ไม่ถึง 2 ลูกนะครับก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านหมู่เกาะแฟโรจัดไปหวานเจี๊ยบ ต่อมาในคู่ที่ 5 ก็มาดูกันต่อในเกมของกรุ๊ป L นะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นโครเอเชียเปิดบ้านรับการมาเยือนของยิบรอลตาทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 2 ครั้งนะครับก็เป็นทางฝั่งโครเอเชียเนี่ยชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับเกมล่าสุดในบ้านของยิบรอลตาเนี่ยชนะมาได้ 0-7 นะครับส่วนเกมก่อนหน้านี้ในปี 2015 เนี่ยก็ชนะมาได้ 4-0 นะครับถึง Head to Head ของโครเอเชียเนี่ยจะเคยชนะมาได้เยอะก็จริงนะครับแต่ในมุมมองบนของทั้งคู่ในเกมนี้เนี่ยโจทย์มันยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะครับยังไม่แนะนำให้มองบนนะครับขยับมาดูสถานการณ์ในตารางคะแนนกรุ๊ป L ของทั้งคู่ตอนนี้นะครับเจ้าบ้านโครเอเชียเนี่ยแข่งไป 5 นัดเก็บได้ 13 แต้มตอนนี้ก็เป็นอันดับ 1 ในตารางคะแนนกรุ๊ป L นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนยิบรอลตาเนี่ยตอนนี้จมบ๊วยอยู่นะครับ แข่งไป 5 นัดก็แพ้ไปทั้ง 5 นัดรวดนะครับลูกได้เสียเนี่ยติดลบ 15 นะครับฟอร์มกากมากนะครับก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เพิ่งจะลงเตะไปนะครับ5 นัดเนี่ยโครเอเชียเก็บชัยชนะไปได้ 4 เกมเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ5 นัดหลังสุดที่เพิ่งลงเตะไปส่วนทางฝั่งยิบรอลตาเนี่ย5 นัดหลังสุดที่เพิ่งลงเตะเนี่ยยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับฟอร์มเนี่ยสวนทางกันคนละเรื่องเลยนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านโครเอเชียจะมาในแผน 4-2-3-1 แผงแนวรุก 4 คนวันนี้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเปเรซิตฝั่งขวาเป็นพัสแลกกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นคามาลิกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นบูดิเมียนะครับและตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งโครเอเชียมีรายงานเข้ามา 1 คนนะครับก็จะเป็นหน้าเดิมเลยนะครับแบ็คขวาอย่างโจเซฟสแตเนซิตนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนยิบรอลตาก็จะมาในแผน 4-3-3 กองหน้า 3 คนของยิบรอลตาวันนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยเดบานะครับฝั่งขวาเป็นเดลิโอและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นสแกนลอนนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งยิบรอลตาเนี่ยไม่มีรายงานเข้ามานะครับก็จะฟิตสมบูรณ์พร้อมเจอโครเอเชียในเกมนัดนี้นะครับแต่ว่าขุมกำลังเนี่ยกระดูกคนละเบอร์กันเลยนะครับโครเอเชียก็ดูเหนือกว่ายิบรอลตาในทุกๆด้านนะครับสถิติเอยขุมกำลังเอยเนี่ยก็ดูเหนือกว่าทุกอย่างนะครับเกมนี้มันอยู่ที่โจทย์แล้วนะครับว่าจะเปิดมาทางฝั่งโครเอเชียประมาณไหนเราก็ต้องไปว่ากันที่แนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งโครเอเชียจำเป็นต้องชนะมากกว่า4ประตูจากสถานการณ์ของโครเอเชียเกมนี้เนี่ยต้องการ3แต้มเพื่อการันตีแชมป์กลุ่มนะครับและผมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับส่วนเรื่องผลวินในโจทย์นี้เนี่ย4ลูกในเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามาแน่นะครับส่วนอีกลูกนึงเนี่ยอาจจะต้องลุ้นนิดนึงนะครับสำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งโครเอเชียที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับยังไงก็ได้เปรียบทุกประตูและขอทำนายว่าจะชนะได้ที่5-0นะครับ4ลูกเนี่ยมาแน่ๆนะครับอีกลูกนึงก็ไปลุ้นกับผมเอานะครับก็จัดไปเกมนี้เจ้าบ้านโครเอเชียหวานเจี๊ยบ ต่อมาคู่ที่ 6 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นโรมาเนียเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรียทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 4 ครั้งนะครับก็เป็นทางฝั่งออสเตรียเนี่ยดูดีกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและทางฝั่งโรมาเนียเนี่ยชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับส่วนสถานการณ์ในตารางคะแนนกรุ๊ป H ของทั้งคู่ตอนนี้นะครับเจ้าบ้านโรมาเนียเนี่ยแข่งไป 5 เกมเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 นะครับลูกได้เสียในยิงคู่แข่งรวมกันได้ 10 ลูกและเกมรับเสียไป 6 ประตู 5 นัดเก็บได้ 7 แต้มตอนนี้อยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนนกรุ๊ปนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียตอนนี้นะครับฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับในตารางคะแนนกรุ๊ปเนี่ยแข่งไป 5 นัดเก็บชัยชนะมาได้ 5 นัดรวดนะครับลูกได้เสียในยิงระเบิดเลยนะครับยิงไป 19 เสีย 2 5 นัดเก็บได้ 15 แต้มเต็มตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงในตารางคะแนนกรุ๊ป H นะครับในเกมนัดนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านโรมาเนียเนี่ยจำเป็นต้องเก็บ 3 แต้มในนัดนี้ให้ได้นะครับส่วนนัดต่อๆไปเนี่ยก็แพ้ไม่ได้แล้วด้วยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียเนี่ยก็ขอแค่มีแต้มในนัดนี้กลับไปก็ยังยิ้มออกอยู่นะครับเราก็ไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านโรมาเนียนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดที่เพิ่งลงเตะไปเนี่ยก็เป็นเกมในนัดกระชับมิตรเก็บคะแนนอันดับโลกนะครับโรมาเนียก็เปิดบ้านชนะมอลโดวามาได้ 2-1 ที่ลงเตะในรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่มนี้เนี่ยมี 3 เกมนะครับก็มีเกมที่เสมอกับไซปรัสมา 2-2 นะครับในบ้านของโรมาเนียเนี่ยก็ชนะไซปรัสมาได้ 2-0 และอีกเกมหนึ่งก็แพ้กับแชมป์กลุ่มอย่างออสเตรียไปนะครับ2-1 ฟอร์มเนี่ยยังดูกลางๆนะครับวันไหนเล่นดีเนี่ยเล่นดีใจหายเลยนะครับวันไหนเล่นแย่เนี่ยแล้วฝากผีฝากไข้อะไรไม่ได้เลยนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดที่ออสเตรียเพิ่งจะลงเตะไปนะครับ5 นัดเนี่ยฟอร์มโหดมากนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 5 นัดหลังสุดที่ลงเตะไปเนี่ยยังไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดนัดล่าสุดที่เพิ่งจะลงเตะไปเนี่ยก็เป็นเกมในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเสมอกับเซอร์เบียไป 1-1 ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยโชว์ฟอร์มโหดมานะครับไล่ตบซานมาริโนมา 10-0 เลยนะครับถ้าเทียบกันในฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งออสเตรียดูกินขาดเลยนะครับเราก็มาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านโรมาเนียจะมาในแผน 4-3-3 กองหน้า 3 คนวันนี้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นฮาจี้ฝั่งขวาเป็นแมนและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นดากุสส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งโรมาเนียเนี่ยก็ไม่มีรายงานเข้ามานะครับ line up 11 ตัวจริงชุดนี้เนี่ยก็เป็นทีมชุดใหญ่ที่สุดของทางฝั่งโรมาเนียแล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียวันนี้นะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ของราฟลังนิดล่างทองแนวรุก 4 คนวันนี้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นสบิเซอร์ฝั่งขวาเป็นชมิดกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นเกลโกลิสและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอนาโตวิชตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งทีมเยือนออสเตรียเนี่ยมีรายงานเข้ามาคนเดียวนะครับก็เป็นกองหน้าฝั่งขวาอย่างแพทริกวิมเมอร์นะครับเราก็ไปดู 5 นัดหลังสุดที่โรมาเนียเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ5นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 2 ที่เปิดบ้านเล่นในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมีแค่ 2 เกมนะครับก็เป็นเกมที่ชนะไซปรัสมาได้ 2-0 นะครับส่วนอีกเกมนึงเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับบอสเนียไปนะครับ0-1 ก็ฟอร์มเนี่ยยังผีเข้าผีออกอยู่นะครับถ้าโจทย์ไม่เปิดมาเอื้อให้ฝั่งโรมาเนียเนี่ยผมว่าวันนี้โรมาเนียไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่ออสเตรียออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ5นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 2 ฟอร์มที่ออกไปเยือนในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับก็มีชนะบอสเนียมาได้ในนัดล่าสุดนะครับ 1-2 ส่วนก่อนหน้านี้ก็ชนะซานมาริโนมาได้ 0-4 2 เกมล่าสุดเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ถือว่าออสเตรียเนี่ยสอบรอบที่1นะครับถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยยังไม่เป็นไรนะครับแต่ด้วยความเนี้ยบของราฟลังนิดนะครับผมก็มองว่าแกเนี่ยยังไงก็ต้องอยากการันตีผ่านเข้ารอบไปตั้งแต่นัดนี้เลยนะครับแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งออสเตรียจำเป็นต้องชนะ1ประตูสำหรับโจทย์นี้เนี่ยผมก็มองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านโรมาเนียก็ลุ้นได้อยู่นะครับอาจจะจบได้ที่เสมอด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดฟอร์มดีก็ต้องลุ้นฟอร์มของโรมาเนียเอานะครับว่าจะดีหรือร้ายนะครับในเกมนัดนี้แต่สำหรับผมในเกมนัดนี้เนี่ยขอมองไปทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียว่าจะชนะได้ที่2-0 จัดไปรับลังนิดพาหวานเจี๊ยบ ต่อมาคู่ที่ 7 ก็ยังอยู่กันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นลิทัวเนียพบกับโปแลนด์ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งนะครับก็เป็นทางฝั่งโปแลนด์เนี่ยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็แพ้กับลิทัวเนียไปครั้งเดียวนะครับ ส่วนสถานการณ์ของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับลิทัวเนียเนี่ยหมดหวังไปแล้วนะครับส่วนทางฝั่งโปแลนด์เนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับ 2 ของกรุ๊ปนะครับตามหลังจ่าฝูงของกรุ๊ปอย่างเนเธอร์แลนด์อยู่แค่ 3 แต้มสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็บีบบังคับให้โปแลนด์ต้องชนะ 3 แต้มเท่านั้นนะครับในนัดนี้เพื่อเข้ารอบในเกมนี้เนี่ยโปแลนด์น่าจะใส่สุดหมดถังนะครับมาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านลิทัวเนียเนี่ยแข่งไป 5 นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 3 ฟอร์มเนี่ยย่ำแย่มากนะครับปีนี้ก็โบกมือลาบอลโลกไปแล้วนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดที่โปแลนด์เพิ่งจะลงเตะไปนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ตอนนี้เนี่ยฟอร์มโปแลนด์ก็กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ3 นัดล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับแฟนบอลที่ติดตามโปแลนด์มาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับตอนแรกเนี่ยจมขี้หลักปักขี้เลนมาเลยนะครับไปเจอกับทีมชาติที่แบบว่าควรจะชนะได้เนี่ยเขาก็แพ้มานะครับเพราะงั้นในเกมนี้ผมมองว่าวางใจโปแลนด์ได้นะครับเช็คความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านลิทัวเนียเนี่ยก็อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับปีกฝั่งซ้ายก็จะเป็นสลิปก้านะครับปีกฝั่งขวาเป็นโกโลบิคาร์สส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นเปาโลคาร์สนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านลิทัวเนียเนี่ยก็ไม่มีรายงานเข้ามานะครับเราก็ไปดูความพร้อมของทางฝั่งโปแลนด์นะครับจะมาในแผน 4-3-3 กองหน้า 3 คนวันนี้นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นสวินเดอร์สกี้ฝั่งขวาเป็นคามินสกี้และส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นจอมเก่าอย่างเลวันดอฟสกี้นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งโปแลนด์เนี่ยก็ไม่มีรายงานเข้ามานะครับทั้งคู่เนี่ยก็จะสมบูรณ์พร้อม 100% เจอกันในเกมนี้นะครับก็ไปดู 5 นัดหลังสุดที่ลิทัวเนียเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ5นัดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอไป 2 เกมแพ้ไป 3ที่เปิดบ้านเล่นในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยก็มีในนัดล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้เนเธอร์แลนด์มา 2-3 เสมอกับมอลตามา 1-1 แล้วก็เสมอกับฟินแลนด์ไป 2-2 นะครับก็ฟอร์มนี้เนี่ยยังดีไม่พอนะครับก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดที่โปแลนด์ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ5นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 นี่ก็ฟอร์มเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำได้ดีมาแค่นัดเดียวนะครับเป็นเกมในยูฟ่าเนชั่นลีกที่ชนะสกอตแลนด์มาได้ 2-3 แต่ฟอร์มนี้เนี่ยผมก็มองว่าจะชนะลิทัวเนียได้สบายๆนะครับในเกมนี้ก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งโปแลนด์ต้องชนะมากกว่า 1 ประตูโปแลนด์เกมนี้เนี่ยสถานการณ์บีบบังคับให้ต้องชนะนะครับเพื่อเข้ารอบต่อไปส่วนทางฝั่งลิทัวเนียตอนนี้ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับก็คงจะมอบ3แต้มให้โปแลนด์แบบสบายๆนะครับแต่ถ้าเป็นจากโจทย์นี้เนี่ยอาจจะต้องลุ้นกันนิดนึงนะครับผมคิดว่าลูกนึงเนี่ยมาแน่ๆนะครับทางฝั่งโปแลนด์แต่ว่าลูกที่2เนี่ยจะต้องไปลุ้นกันต่อนะครับแต่ในใจผมเนี่ยคิดว่าโปแลนด์เนี่ยมันน่าจะชนะได้แถวๆ 1-0 2-0 นะครับอาจจะยิงไม่ถึง3ลูกนะครับก็ขอกัดฟันลุยไปทางฝั่งทีมเยือนโปแลนด์นะครับว่าจะชนะได้ที่0-2 ไปจัดไปเลวานจะพาเฮหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 8 คู่สุดท้ายก็มาปิดกันที่ลีกอาร์เจนตินานะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นอินดิเพนเดนเต้ลิวาดาเวียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโกดอยคูดทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 2:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 3 ครั้งนะครับก็เป็นทางฝั่งโกดอยคูดเนี่ยชนะไปได้ 1 ครั้งนะครับเสมอกัน 2 ครั้งทางฝั่งลิวาดาเวียเจ้าบ้านเนี่ยไม่เคยชนะได้เลยแต่ชัยชนะครั้งล่าสุดของโกดอยคูดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2016 นู่นเลยนะครับก็น่าจะวัดอะไรไม่ได้มากนะครับเราก็มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิวาดาเวียนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 1 เกมเสมอ 3 แพ้ 1 ฟอร์มของลิวาดาเวียนะครับเหมือนจะมีช่วงที่ทำได้ดีนะครับแต่ก็ต้องมีสะดุดเสมอสะดุดแพ้นะครับแต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือแนวรุกที่ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอนะครับถึงแม้ว่าเกมรับเนี่ยจะพร้อมแจกโชคก็ตามนะครับแต่จากฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดที่เราได้เห็นอยู่ของลิวาดาเวียนะครับมันมีเกมที่ควรจะชนะได้นะครับแต่ว่าลิวาดาเวียเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ผมว่าฟอร์มในช่วงนี้ของลิวาดาเวียเนี่ยก็ค่อนข้างแย่อยู่นะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดของโกดอยคูดกันบ้างนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 3 แพ้ 1 นี่ก็พกฟอร์มเดียวมาเจอกันเลยนะครับแต่ว่าโกดอยคูดเนี่ยจะดูแย่กว่าอยู่หน่อยนึงนะครับเก็บชัยชนะได้น้อยนะครับจะหนักเป็นการเสมอไปซะส่วนใหญ่นะครับถ้ามองจากฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับผมมองว่าทางฝั่งลิวาดาเวียเนี่ยจะดูเหนือกว่าทางฝั่งโกดอยคูดอยู่นะครับเพราะว่าเกมรุกเนี่ยตะบันประตูได้เยอะนะครับส่วนความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านลิวาดาเวียเนี่ยจะมาในแผน 3-5-2 หน้าคู่ในวันนี้ก็จะเป็นซานโตนี่จับคู่กับวิลล่านะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีรายงานเข้ามา1คนนะครับก็จะเป็นกองหน้าฝั่งขวาอย่างวิกตอริโอลามิดนะครับที่บาดเจ็บอยู่ในเกมนัดนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโกดอยคูดจะมาในแผน 4-4-2 หน้าคู่วันนี้จะเป็นมาติเนสจับคู่กับอัสมันดี้นะครับ ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยมีรายงานเข้ามา 2 คนนะครับก็จะเป็นกองหลังอย่างเลียนาโดคอยลอสนะครับและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นโทมัสปอสโซนะครับกองกลางตัวรุกที่บาดเจ็บอยู่นะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่ลิวาดาเวียเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 ก่อนจะวิเคราะห์กันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งทีมเยือนโกดอยคูดกันบ้างนะครับ5 นัดหลังสุดที่โกดอยคูดไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 แนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านลิวาดาเวียจำเป็นต้องชนะ 1 ประตูจากฟอร์มของทั้งคู่ในช่วงหลังเนี่ยย่ำแย่มามากพอๆกันนะครับผมมองว่าเกมนัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สูสีนะครับบวกกับโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเกมมองต่ำ ในคู่นี้เนี่ยอยากให้เน้นไปที่มองต่ำนะครับส่วนเรื่องผลแพ้ชนะเนี่ยผมชอบลิวาดาเวียนะครับก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านลิวาดาเวีย จะชนะได้ที่1-0ไปคู่นี้จอชวนมองต่ำส่วนคนที่อยากลุ้นนะครับก็ไปทางฝั่งเจ้าบ้านลิวาดาเวียจะได้เฮหวานเจี๊ยบ เราก็จะมาสรุปแนวทางของเราทั้ง 8 คู่ในวันนี้กันนะครับคู่แรกเป็นเดนมาร์กพบกับกรีกโจทย์เปิดมาที่เดนมาร์กต้องชนะมากกว่า 1 ประตูเกมนี้ผมก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับว่าจะชนะไปได้ที่2-0ต่อมาคู่ที่ 2 เป็นเนเธอร์แลนด์พบกับฟินแลนด์โจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์จำเป็นต้องชนะมากกว่า 2 ประตู เกมนี้ผมก็มองว่าเนเธอร์แลนด์ไหวนะครับจะชนะไปที่4-1ต่อมาคู่ที่ 3 เป็นสกอตแลนด์พบกับเบลารุสโจทย์เปิดมาให้สกอตแลนด์จำเป็นต้องชนะมากกว่า 2 ประตูเกมนี้ผมก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านสกอตแลนด์ว่าจะชนะได้ที่3-0ต่อมาคู่ที่ 4 เป็นหมู่เกาะแฟโรพบกับเช็กโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งเช็กจำเป็นต้องชนะอย่างน้อย 2 ประตูเกมนี้ผมก็ขอไปลุ้นที่แฟโรจะแพ้ไม่เกิน 2 ลูกต่อมาคู่ที่ 5 เป็นโครเอเชียพบกับยิบรอลตาร์โจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งโครเอเชียต้องชนะมากกว่า 4 ประตูเกมนี้ผมก็มองไปทางฝั่งโครเอเชียเนี่ย4 ลูกเนี่ยมาแน่ๆนะครับอีกลูกนึงเนี่ยจะต้องไปลุ้นกันต่อต่อมาคู่ที่ 6 เป็นโรมาเนียพบกับออสเตรีย โจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งออสเตรียจำเป็นต้องชนะ 1 ประตูเกมนี้ผมก็มองไปทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียว่าจะชนะได้ที่0-2ต่อมาคู่ที่ 7 เป็นลิทัวเนียพบกับโปแลนด์โจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งโปแลนด์ต้องชนะมากกว่า 1 ประตูเกมนี้ผมก็มองว่าโปแลนด์เนี่ยไหวนะครับจะชนะไปได้ที่0-2ต่อมาคู่ที่ 8 คู่สุดท้ายนะครับจะเป็นลิวาดาเวียพบกับโกดอยคูด โจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งลิวาดาเวียจำเป็นต้องชนะ 1 ประตู สำหรับเกมนี้เนี่ยผมอยากให้เน้นไปที่มองล่างนะครับส่วนเรื่องผลแพ้ชนะเนี่ยขอมองว่าลิวาดาเวียเนี่ยจะชนะไปได้ที่1-0ก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในแต่ละวันให้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับวันนี้เนี่ยก็ขอฝากเรื่องกิจกรรมของผมไว้ในคู่แรกด้วยนะครับก็เพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่กิจกรรมที่ผมได้ใส่เอาไว้ให้เข้ามานะครับคนที่ทายถูกเนี่ยก็มาติดต่อรับของรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆเลยนะครับคำถูกต้องถูกกติกาทุกอย่างเนี่ยก็รับรองเลยนะครับว่าเสื้อฟุตบอลสวยๆแบบนี้เนี่ยจะส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านแน่นอนนะครับ